เตือนภัยมิจฉาชีพเติมเลขศูนย์ท้ายธนบัตรที่ระลึกหนึ่งร้อยให้เหมือนกับแบงค์พันโดนแล้วที่ปั๊มหน้าวัดหัวไทร สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องออกมาเตือนภัยเกี่ยวกับการใช้ธนบัตรที่ระลึกแบงค์หนึ่งร้อยบาทใหม่ซึ่งจะดูคล้ายแบงค์พันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากกรณีนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าทางธปท.ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญตลอดจนพระราชพิธีที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยโดยจะนำออกใช้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งขณะนั้นมีการแชร์ Facebook ว่าพ่อค้าแม่ค้ามีความสับสนระหว่างแบงค์ที่ระลึกใบละหนึ่งร้อยบาทใกล้เคียงกับแบงค์ หนึ่งพัน บาทที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจึงมีการเตือนภัยให้ระวัง ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม Facebook ของหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ถึงภัยรูปแบบใหม่กับแบงค์ที่ระลึกดังกล่าวโดยมีการเติมเลขศูนย์เข้าไปให้เป็นใบละ หนึ่งพัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ใบร้อยจริงแต่ใส่เลขศูนย์เป็น หนึ่งพัน บาทถูกเข้าแล้วที่ปั๊มหน้าวัดหัวไทรโดยโพสต์ดังกล่าวมีการแชร์เพื่อเตือนภัยกันกว่า สี่จุดห้า พันครั้งแล้ววันนี้แอดมินเอาภาพมาเปรียบเทียบเพื่อให้ประชาชนได้เห็นความแตกต่างกันนะครับระหว่างแบงค์ หนึ่งพัน ที่ใช้กันอยู่กับแบงค์ร้อยที่ระลึกใหม่นะครับจะเห็นว่าความกว้างมีขนาดเท่ากันคือ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรแต่ความยาวแบงค์หนึ่งร้อยที่ระลึกใหม่จะมีความสั้นกว่าแบงค์ หนึ่งพัน ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเพราะว่าแบงค์ หนึ่งพัน มีความยาวที่ สิบหกจุดสอง เซนติเมตรแต่แบงค์หนึ่งร้อยที่ระลึกใหม่มีความยาวที่ สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้นนี่คือจุดสังเกตสำหรับความแตกต่างระหว่างแบงค์ หนึ่งพัน กับแบงค์หนึ่งร้อยที่ระลึกใหม่นะครับ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากไทยรัฐทีวีและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากมติชนออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นการเตือนภัยสำหรับประชาชนที่อาจจะมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้ธนบัตรแบงค์หนึ่งร้อยกับแบงค์ หนึ่งพัน ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเพราะอาจจะเกิดความสับสนและเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ